แต่ว่าพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็มีอรรถอันลึกซึ้ง นั่นก็คือว่าเป็นการตั้งสัตยาธิฐานความตั้งใจมั่น แม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดนั้นก็จริงอยู่ แต่ความตั้งใจที่มีอยู่แล้ว เหมือนอย่างที่โบราณบัณฑิตของเราเนี่ย เวลาทำบุญทำทานหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็ มีความตั้งความปรารถนาว่า เป็นปัจจัยหรือเป็นส่วนประกอบไปสู่พระนิพพาน ถ้าถามว่าตอนนี้ถึงหรือยังพระนิพพานก็ยังไม่ถึงนะ แต่ว่าจะเป็นส่วนประกอบในการที่จะเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานหรือเป็น ส่วนที่จะสนับสนุน ไปสู่พระนิพพาน ท่านก็เลยตั้งใจอย่างนั้นนะ แม้แต่ความที่ตั้งใจที่บอกว่า ข้าพเจ้านี่ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเนี่ย นั่นคือความตั้งใจอย่างยวดยิ่งว่า แม้ข้าพเจ้านั้นจะเกิดภพหนึ่งภพใดในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ที่คติของเรานั้นมีไม่แน่นอน บางครั้งก็เกิดสูง บางทีก็เกิดต่ำ บางครั้งก็เกิดในคติภพ อันตกต่ำ บางทีก็ อยู่ในคติภพที่ดีที่สูง ในลักษณะอย่างนี้ก็คือว่า ตราบใดก็ตามถ้าหากยังไม่ไปสู่มรรคผลนิพพาน ข้าพเจ้านี้ขอพบขอเจอเจอ แม้ไม่เจอเจอด้วยพระรูปก็คือพระพุทธเจ้า <coughs> องค์เป็นๆก็ตาม แต่อย่างน้อยก็คือพบกับคำสอนของท่าน พบกับพระอริยสงฆ์ สงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือผู้ที่สืบทอดอายุพุทธศาสนา โดยเอาธรรมะมาให้แก่เรา ขอพบท่านเหล่านี้ ขอเจอคำสอนเหล่านี้ ไม่ขอเจอคำสอนลัทธิในภายนอก ที่จะนำพาไปสู่ความลุ่มหลง ไปสู่ความไม่เข้าใจเรื่องของพระสัทธรรมอันแท้จริง ไม่ขอพบสิ่งนั้น เพราะว่าถ้าหากว่าไปเจอเจอ บุคคลผู้ที่เป็นปาปมิตร บุคคลชั่ว บุคคลที่เป็นคนพาล หรือคำสอนในทางที่ไม่ดีแล้วเนี่ย เราก็จะพลอยเป็นผู้ที่ เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดๆไปด้วยนะ เราก็เลยต้องปรารถนาในการที่จะพบกับ พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ตราบ เท่าสู่พระนิพพาน นี่เป็นความตั้งใจอย่างชนิดที่เรียกว่ายอดยิ่ง ด้วยอำนาจแห่งการตั้งสัตยาธิฐานด้วยความตั้งใจเช่นนี้ ถ้าหากบางโอกาสเราอาจจะไปเกิด กับพ่อแม่หรือในภูมิประเทศ ที่มันไม่มีพระพุทธศาสนา แต่ด้วยอำนาจของบุญญาบารมีของบุคคล ที่มีเชื้อเก่ามีบุญเก่าอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นพลวะเป็นปัจจัยทำให้บุคคลนั้นนะ ได้พบเจอเจอกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ อันนี้เราก็พึงสังเกตดูว่า บุคคลบางคนเช่นเขานับถือศาสนาอื่น เป็นฝรั่งต่างชาติอย่างเงี้ย ทีนี้พอมีบุญเก่ามีเชื้อเก่าอย่างนั้นน่ะ พ่อแม่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่ตนเองก็ได้มาบวชในทางพุทธศาสนา แล้วก็ได้ศึกษาปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นหลวงพ่อสุเมโธอย่างเงี้ย ท่านเจ้าคุณสุเมโธ ก็พรรษาก็เยอะแล้ว น่าจะเลยสี่สิบไปจะถึงห้าสิบแล้วกันมั้ง หลวงพ่อชยสาโรเหล่านี้เป็นต้น ก็มีอายุการพรรษามากมาย แต่ท่านเหล่านี้ก็คือไม่ได้นับถือพุทธศาสนามาก่อน แต่ก็เขาสามารถที่เข้ามาสู่จุดนี้ได้ นี่แหละท่านจึงบอกว่า จริงอยู่ บุคคลเป็นผู้ที่ฟังพระสัทธรรมมีอรรถอันลึกซึ้งแล้ว เกิดความรู้สึกหรือตั้งความปรารถนาว่าอรรถอันลึกซึ้งนี้ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือไม่ฟังไม่สดับ ท่านก็เลยบอกว่าบุคคลไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นโดยแท้ เพราะการฟังพระสัทธรรมอันลึกซึ้งนั้นแม้จะไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนก็ตาม แต่ก็เป็นวาสนาหรือเป็นพลวะเป็นปัจจัยในอนาคตได้ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า อุปกาชีวกนะครับ ที่ไปเจอเจอกับพระพุทธเจ้าในคราวที่พระองค์นั้นนะได้เสด็จจาริกเพื่อที่จะไปโปรดปัญจวัคคีย์ที่พาราณสี หลังจากที่หนีไปในช่วงบำเพ็ญทุกขกิริยา ช่วงที่หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตสวยพระกรยาหารนะ เลิกเลิกล้มบำเพ็ญทุกขกิริยา แล้วก็บำเพ็ญเพียรทางจิตนั้น ก็หนีไปที่พาราณสี พระองค์ตรัสรู้แล้วก็อยู่ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ เจ็ดสัปดาห์หรือสี่สิบเก้าวัน ก็เหลือเวลาอยู่สิบเอ็ดวันที่จะเป็นช่วงของฤดูฤดูฝนเข้าพรรษา ก็เลยจาริกไป จากพุทธคยาไปที่พาราณสีก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร ประมาณนี้เดินทางไป ไปในระหว่างทางก็ไปเจอเจอกับอุปกาชีวก อุปกาชีวกนี่มองเห็นหน้าของพระพุทธเจ้านะ ก็เกิดความรู้สึกว่าสมณะท่านนี้เป็นผู้ที่จะเข้าถึงธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ ดูอินทรีย์ของท่านก็ผ่องใสนะ ก็เลยปรารถนาในการที่จะรู้จักว่าใครเป็นครูใครเป็นศาสดา ศาสดาของท่านนั้นมีคำสอนอย่างไร ก็เลยเข้าไปถาม เพียงแค่พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า พระองค์นั้นเป็นพระสัพพัญญู สัพพัญญูสัพพทัสสาวี เป็นพระสัพพัญญูเป็นผู้รู้ด้วยตนเองเป็นผู้ที่เห็นด้วยตนเอง ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ เพียงเพียงแค่นี้ อุปกาชีวกนี่ก็ ความจริงก็น่าจะเชื่ออยู่หรอก แต่ก็ยังไม่ปลงใจเชื่ออย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็จากกันไป จากกันไปแล้วก็ เรียกว่าถ้าเป็นเป็นพระพุทธศาสนาก็คือลาสิกขา แต่นั่นนะเขาเป็นนักบวชพวกอาชีวกอาชีวกนะ ก็ไปรักลูกสาวของนายพรานอันนี้ปรากฏในคัมภีร์พุทธศาสนา ใน พระเถระคาถา